สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน สวัสดีคลินิกอันยอง สวัสดีคุณหมอปาล์มและสวัสดีเจ้าของขอบคุณเจ้าของที่พามาให้เราดูแลสำหรับแมว ตัวนี้ก็เป็นแมวเพศผู้อายุอยู่ในช่วงประมาณ 8-9 เดือน ซึ่งตัวนี้ก่อนหน้านั้นเคยพามาหาเราตั้งแต่ตอนอายุประมาณ 2-3 เดือน ซึ่งตอนนั้นเขายังเป็นแมวเด็กอยู่สำหรับพันธุ์นี้ก็เป็นพันธุ์เหมือนกับสกอตติชโฟลด์ แล้วก็เป็นลูกผสม ส่วนปัญหาหรือว่าสิ่งที่เราเจอกับตัวนี้ก็คือเขามีภาวะเป็นหวัดมีขี้มูกออกไหลออกมาข้างหนึ่งแบบเรื้อรัง ซึ่งปัจจัยที่ก่อให้เกิดเป็นโรคหวัดที่มันไม่หายเกิดจากอะไรเดี๋ยวให้คุณหมอปาล์มอธิบายให้ฟัง แล้วก็เรื่องหวัดที่เป็นไม่หายตลอดเวลาอย่างนี้ หรือว่าเป็นแบบเรื้อรังแบบนี้สามารถที่จะทำการฉีดวัคซีนที่จำเป็นในแมวได้ไหมสำหรับเคสนี้ก็คือเรารอเพื่อให้เขาหายจากอาการหวัดตั้งแต่ช่วงที่ 2 เดือน จนมาถึงอายุประมาณ 8-9 เดือนเขาหวัดตรงนี้ก็ยังไม่หายขาดไปสำหรับเรื่องนี้ เรื่อง หวัดคุณหมอคิดว่าเกิด เป็นภาวะที่อาจเกิดขึ้นได้หรือว่ามีความผิดปกติจะส่งผลต่อ ชีวิตของแมวหรือเปล่าคะสำหรับวัคซีนกับเรื่องหวัด
ค่ะก็สำหรับน้องคนนี้นะคะได้รับการรักษามาระยะหนึ่งแล้วนะคะอาการน้ำมูกไหลของเขาเนี่ยก็ดีขึ้นแต่ว่าไม่หายสนิทนะคะก็เป็นไปได้ว่าอาจจะมีปัญหาในเรื่องของโพรงจมูกหรือไซนัสอักเสบได้รวมทั้งเป็นกลุ่มพวกภูมิแพ้อากาศนะคะก็อาจจะจามเป็นครั้งคราวมีพวกน้ำมูกใสๆนะคะ เท่าที่ตรวจดูไม่พบการติดเชื้ออะไรค่ะเพราะฉะนั้น ร่างกายแข็งแรงอย่างอื่นแข็งแรงทานข้าวได้ปกติร่าเริงสดชื่นดีนะคะวัดไข้ไม่มีไข้ตรวจร่างกายฟังหัวใจฟังปอด ก็ค่อนข้างปกติดีทั้งหมดนะคะเพราะฉะนั้นก็สามารถพิจารณาฉีดวัคซีนเพื่อกระตุ้นภูมิคุ้มกันของเขาได้ตามลำดับตามปกติเลยค่ะ โดยที่ในเรื่องของจมูกค่ะถ้าเกิดว่าคุณเจ้าของอยากจะรู้ ลึกๆไปอีกนะคะการวินิจฉัยที่แนะนำก็จะเป็นเรื่องของอาจจะเป็นการเอ็กซเรย์โพรงจมูกนะคะรวมทั้งบางตัวล้ำลึกไปถึงการส่องกล้องเข้าไปก็ได้เหมือนกันนะคะก็ถ้าเกิดว่าเราไม่ซีเรียสอาจจะก็ไม่ต้องทำอะไรก็ได้เหมือนกันจะกินแต่พวกกลุ่มยาที่คุมอาการแพ้ลดน้ำมูกในระยะยาวก็สามารถทำได้ค่ะ
สำหรับแมวตัวนี้สิ่งที่เจ้าของพากลับมาก็คือเพื่อการ ฉีดวัคซีนเนื่องจากวัคซีนที่เป็นวัคซีนที่แมวสมควรที่จะได้รับตามโปรแกรมในการป้องกันโรคหรือว่าเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับแมวเขายังไม่ได้ฉีดมาตั้งแต่ตอนช่วงวัยที่เหมาะสมในเรื่องของการฉีดวัคซีนตั้งแต่ เริ่มต้นฉีดอายุ 2 เดือน วัคซีน โปรแกรมหลักที่จะครบก็อยู่ในช่วงประมาณ 4-5 เดือนตามแต่ คุณหมอจะพิจารณาว่าร่างกายช่วงไหน อ่อนแอหรือว่าป่วยก็อาจจะข้ามวัคซีนนั้นไปแต่ว่าถ้าหากว่าเป็นการฉีดปกติก็แมวจะครบการฉีดวัคซีนอายุอยู่ในประมาณ4เดือนก็จะครบ แล้วก็สำหรับตัวนี้ก็เนื่องจาก เรารอหรือว่ารักษาอาการหวัด ตัวนี้ก็ยังไม่หายไปก็ยังมีน้ำมูกออกมาจากจมูกตลอดเวลาเจ้าของก็เลยตัดสินใจในช่วงที่เขาโตแล้วพอที่จะสามารถมีภูมิคุ้มกันด้วยตัวเองในการที่จะนำวัคซีนไปทำให้ร่างกาย สามารถ สู้กับโรคที่อาจจะสัมผัสมาได้ก็ทำให้ เจ้าของตัดสินใจเริ่มวัคซีนกันสำหรับวัคซีนที่จะฉีดในแมวที่ยังไม่เคยได้รับวัคซีนมา ตั้งแต่ตอนเป็นเด็กโปรแกรมการฉีดวัคซีนเป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับตัวนี้
ก็คนนี้ก็จะเป็นการฉีดตอนโตแล้วนะคะ ก็จะกระตุ้นโรคหัดหวัดแมว 1 เข็ม พิษสุนัขบ้า 1 เข็มค่ะ โดยที่จะกระตุ้น 2 ครั้งนะคะ ห่างกัน 4 สัปดาห์ หลังจากฉีดครบ 2 ครั้งแล้ว ก็จะฉีดปีละ 1 ครั้งได้เลยค่ะ เมื่อโตขึ้น ถ้าเกิดว่าคุณเจ้าของอยากจะเพิ่มการฉีดวัคซีนลิวคีเมีย ก็สามารถมาเจาะเลือดตรวจดูก่อนได้ค่ะ ว่าน้องมีโรคนี้อยู่ในร่างกายไหม ถ้าตรวจเลือดแล้ว น้องไม่มีโรคนี้อยู่ในร่างกาย ก็สามารถทำวัคซีนลิวคีเมียได้เพิ่มเติมเช่นกัน โดยการฉีด 2 ครั้งนะคะ ห่างกัน 1 เดือนค่ะ
ก็สำหรับวัคซีนก็เริ่ม ได้รับแล้วก็จะมีการกระตุ้นกันอีกก็จะทำให้ แมวแข็งแรงมากขึ้นก็อันนี้ก็เป็นวัคซีนสำหรับแมวโต หรือว่าวัคซีนพวกที่อาจจะไม่ได้ เรียงตามลำดับโปรแกรมมาตั้งแต่เด็กก็สามารถที่จะฉีดแบบนี้ได้ไม่ว่าจะคนที่อาจจะเอาแมวมาตอนโตแล้วก็สามารถที่พามากระตุ้นวัคซีนด้วยมือเราเพื่อสร้างเสริมภูมิคุ้มกันให้แมวของเราที่เรานำมาเลี้ยงไม่ว่าอายุช่วงอายุใดก็สามารถที่จะเริ่มการฉีดวัคซีนได้ซึ่งวัคซีนก็เป็นปัจจัยที่สำหรับคนที่เลี้ยงแมวคนที่รักแมวควรที่จะทำเพื่อทำให้ร่างกายเขามีภูมิคุ้มกันในการป้องกันโรคนั่นเองและที่สำคัญก็เป็นเรื่องของการหยอดหลังข้อเป็นยาป้องกันปรสิตสำหรับแมวทุกเดือนนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านขอบคุณคลินิกอันยองขอบคุณเจ้าของที่ไว้วางใจให้เราดูแลนะคะสวัสดีค่ะ